สบายดีสบายดีตอนสวยพี่น้อง มามากินข้าว ฝากฝากน้องซื้อมาจากตลาด ออมเฮ็ด เจ็บคอ กินข้าวแล้วสิกินยา บกปลานิล ซีดก็บ่อยากเดี๋ยวนี้ พยาธิระบาด ทะละเอิ้นอีแม่นี่ล่ะ
ตอบดู
ซื้อแนวกิน หมดหกแสนพี่น้อง เกือบหมดพันบาท ขออนุญาตใส่มือเด้อ ได้ปลาหมึกได้กุ้งได้ปลาได้ผัก ได้ไข่ นะ อ้อมค่ะ อ้อมแค่เป็นซีดก็บ่อยากเดี๋ยวนี้ งัวควายติดพยาธิ แซ่บอยู่หมกปลานิล พี่น้อง ขอบคุณค่ะ หักท้อง กินบ่หลายๆเป็นหวัดคือแบบ คออักเสบ เจ็บคอไปเนาะ ปีบแล้วพี่น้องเอ้ย ไป อยากไปเบิ่งแหนงหน่อไม้แม่ข่อยแม่ข่อยหักแล้วนะ ให้คุณเจ้าสิมารีวิว ของ ปลาโลหนึ่งผักแพงๆผักนี่ก็สิบห้าผักกาดขาวนี่สาวพันผักบัวนี่ก็สิบพัน ไข่นี่ก็หกสิบขั่วปลาหมึกอันนี้สาวพันแล้วก็ยากินดีเจ็บคอ แล้วก็ซื้อนมให้ลูกนำ
เงินไม่เท่าต้นอยู่ได้แล้วเงินไม่เท่าเนาะ
นี่หน่อไม้แม่ข่อยเก็บแล้วแล้วสุเจ้า
อิหยังนั่น
กำลังแม่ข่อยกำลังซ้อม
เท่าทำไมแล้วอ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวสุเจ้า แหนงยาวๆนวลยาวๆมัน ขายได้ที่ไหนเพิ่นสิขายได้มื้อนี้บ่แกงแล้วข้อยก็บ่อยาก ข้อยหักท้องข้อยอยู่ มื้อหน้าจั่งสิแกงให้เจ้าเอ้ย โอ้หลายเติบเนาะแม่เนาะ โอ้แหนงใหญ่มันจ้ะ เราเราซ่อมแหนงใหญ่มัน แหนงเหี่ยวก็
ไปกินอะไรกินนะ ได้ไหมน้องก้อนนะ เนาะ เดี๋ยว เงียบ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 
หักแล้วก็ขี้คร้านปอก แค่น้อยๆนะขี้คร้านข้อย เอาแต่แหนงใหญ่ๆข้อย อันเหี่ยววันนี้ครับป้อง ป้องมันหลายเลย เก็บตั้งแต่เช้าๆพู้น หากันแล้ว ถ้าเอาของกินขึ้นไปเมียนได้ปะ
ยัง
เสียบตู้เย็นแล้วเอาของกินขึ้นไปเมียนได้ปะบัดยาไปจนเอาลงมาเก็บ
อยู่เย็นตัว
ตู้เย็นเอื้อยพอแล้ว เอาขึ้นไปเมิดนะ เสียบตู้เย็นละไข่ก็ยังใส่ตู้ฮะ
เฮ็ดกินได้เล็กน้อยไปได้วะ
เฮ็ดที่อยากกินแบบ
บ่นะเงินหลายแต่เฮ็ดสินดาด
มันเปลี่ยน
บ่แม่นน้อยๆ อยากเห็นไปกินอยู่บุฟเฟ่ต์พวกผู้หกสิบพันกีบ
นี่ไว้บ่
เออเอาไว้ให้น้ำทิพย์มื้อแลงเอาขึ้นไปเมียนโลดนะผักพริกนะ
นี่
เอาไปโลดนี่แน่ตู้เย็นแม่นี่แหละบ่อยากจังเอาลงมาขัว เสียบตู้เด้อเดี๋ยวให้มันอยู่วางอันกลางเด้อความเย็นมาเด้อ เปิดแห้งนะ บ่อยากแล้วจึงขึ้นไปเอามาเฮ็ดกิน ใส่น่องหิวโอ้ไปใส่ตู้เย็นเมียนอยู่เทิงเฮือนพุ่นจ้ะ อันนี้รถเฮาขนเครื่องมาก็ยังบ่ทันเอามือ พอน้ำทิพย์บ่ทันเอามือ เอาคันหนึ่งมือก่อนคันนี้ก็ยังเต็มอยู่คือเก่า จอดมื้อนี้ล่ะยังเมื่อยอยู่ข้อยก็ยังเพลียข้อยก็ อีกสองสามมื้อข้อยจะสิเมียนดอกไม้ข้อยก็ บ่ไหวเลยสิเอ้ย เมื่อยเนาะบ่ได้แบบบ่ได้พักผ่อนนะ แต่เราบ่ได้พักผ่อนยืนตลอด เฮ็ดเวียกเป็นขีดสองขีดจังแล้วจีบเต้นก็สามสี่มื้อจังแล้วมันง่ายกว่าสิได้เงิน ฝากติดตามช่องทิดน้อยรอลีไลเด้อนะบ่าวนะสาว แม่เขากำลังซ้อมกำลังแยกตัวใดใหญ่ก็แยกไว้ขาย ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อย เพื่อสิซ้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เพื่อสิซ้อมแล้วบ่แม่นง่ายเลยดิยอดงามๆมันนี่ก็หลายเติบอยู่นี่ได้อยู่ประมาณสามโลนั่นแม่เนาะ นี่นี่ตัวนี้ก็งามอยู่มันหักสันแต่ตัวนี้บ่ไหวตัวนี้เป็นป้อง แม่เขาว่ากินข้าวแล้วจังหน่อยเราจะสิลุยต่อ กินข้าวแล้วเราจะสิมาซ้อม คือยากอยู่มันผัดกินบ่ได้มันหัดท้องแล้วก็เจ็บคออยู่ยาแล้วอดเอามื้อหน้าจะสิกิน มื้อหน้าจะสิแกงแซ่บๆกิน แต่สะออนเจ้าสะออนอยู่ผัดแหนงเหี่ยวน้อยๆเนี่ยข่อยบ่ไหวแล้วข่อยเอาแต่แหนงส่ำนิ้วก้อยพุ่นละขึ้นไป น้อยๆขั้นซ้อมใช้เวลาดนต่ำสองชั่วโมงไปจังแล้ว อ้างามๆเจ้าตัวนี้ฮะแม่ข่อยแยกออกมาเลยยังใหญ่ๆตัวนี้ส่ำนิ้วก้อยนิ้วชี้
อ้าว
โอ้
งามหมดแล้ว
เราถอกมาละบาดนี่ เราถอกแล้วจักหน่อยเราสิมาปอกเราว่าเรากินข้าวก่อนว่าโอ้ยสวยอยู่พี่น้องนี่โอ้ยได้ประมาณสองโลเนาะแม่ ได้อยู่สองโลตัวนี้
สามโล
อืมตัวนี้ติ บางเทื่อเราซ้อมแล้วตัวนี้สิไว้ขัวใส่อะนะหมึกมื้อแลง เพราะว่าหมึกข้อยก็ซื้อมาเลย ไปขัวใส่กับหมึกอะนะ กิน อืมงามๆจังเจ้า งามอีหลีเหรอสำเนียงพอแกงอยู่สำเนียงนิ้วก้อยนิ้วซี่นี่ ดูปอกอยู่ แต่แบบนี้ยอมเด้อหนวดแบบนี้
โอเคไปแล้วพอดีเกง
โลเซาหาพันกี่พี่น้องเอ้ยโลห้าสิบบาท อืม แต่ละมื้อก็แม่ค้าดอกมาเอาแต่มื้อนี้ บ่เห็นเรามาแต่ละเทื่อมีแต่แม่ค้ามาเอาแม่ข้อยก็เก็บให้แม่ค้า แกมบ่ได้พากันแกงแล้วก็แม่ค้ามาเอาแกมแกงแล้วก็แล้วก็บ่ได้ขาย อากาศก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้องเอ้ยสิฮอดอันนะปีใหม่ลาวเลยได้ อืม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิปน้อยร้อยลีลาเด้อผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอเฮงเด้อ ปีใหม่ลาวสิฮอดเลยบ่ได้มายามบ้านบ่ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศ ประเทศไทยอเมริกาอเมริกา มาเด้อมาส่งผ่าบ้านเฮาเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิปน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอยู่ดีไม่แห้งส่งมาลำรวยหมดทุกคน